แปลงนี้เป็นสวนส้มโอพร้อมเก็บเกี่ยวผลผลิตครับ อยู่ในเขตของอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี แล้วก็อยู่ใกล้เทศบาลใกล้แหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับ โดยที่แปลงนี้นะครับ เจ้าของเนี่ยแบ่งขายเป็นเนื้อที่ สี่ ไร่ครับ กับราคาเพียงแค่ไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ โดยที่แปลงนี้นะครับเป็นโฉนดเนื้อที่ สิบสอง ไร่ครับ ใครอยากซื้อทั้ง สิบสอง ไร่ เราก็ยินดีขายนะครับ หรือจะแบ่งซื้อ สี่ ไร่ก็ขายด้วยนะครับ รายละเอียดด้านในจะเป็นยังไงมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เราตามไปดูกับคุณณัฐชนนท์ครับ ไปสัมภาษณ์เจ้าของกันโดยตรงเลยดีกว่า
สวัสดีครับพี่ใหม่สวัสดีครับ
จ้า
อ่าอันนี้คือพี่ใหม่เจ้าของสวนส้มโอสวนผึ้งทาดา ครับพี่ใหม่เลยเนี่ยสวนส้มโอที่เห็นเนี่ยสูงสูงแบบนี้อายุกี่ปีครับ
เจ็ดปีแล้วจ้า
อายุเจ็ดปีแสดงว่าพร้อมให้ผลผลิตแล้ว
พร้อมเก็บแล้วจ้า
ครับ แล้วอันนี้สายพันธุ์อะไรครับ
เขาน้ำผึ้งจ้า
ขาวน้ำผึ้งรสชาติเป็นไงพี่
หวาน
หวาน
กรอบ
กรอบ อายุเจ็ดปีแบบเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ย มันเริ่มเก็บผลผลิตได้ตั้งแต่เมื่อไหร่เราก็
ตั้งแต่สามปีสามปีก็เริ่มออกผลผลิตแล้วแต่ถ้าจะให้รสชาติดีตั้งห้าปี
ตั้ง อืม
ห้าปีขึ้นไป
ก็เอาง่ายๆว่าช่วงเวลาที่เรากำลังอยู่กันนี่แหละก็คือว่าช่วงเวลาที่ผลผลิตกำลังดีเลยเขาเก็บได้จนส้มโออายุถึงเท่าไหร่ครับ
อืม อ่า สามสิบปี ถ้าดูแล
สามสิบปีแม่เจ้าเท่ากับว่าตอนนี้เหลือระยะเวลาอีกประมาณราวๆยี่สิบกว่าปีที่จะเก็บได้เพราะฉะนั้นคือตอนนี้ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นเจ้าของสวนส้มโอถ้าเกิดว่าในจังหวะหน้าที่แบบส้มโอได้รับความนิยมหรือว่าส่งออกเนี่ยก็ก็ผมว่าถือว่าเป็นรายได้อย่างงดงามเลยเนาะประมาณนั้นครับผมแล้วอันเนี้ยพี่ในเรื่องของเวลาที่
อืม อืม อืม
พวกผลผลิตต่างๆเงี้ยพี่มีหน้าร้านขายเองหรือว่าใครมารับซื้อหรือว่าเราขายส่งใครยังไงเผื่อคนที่จะมาทำอาชีพอย่างเงี้ยครับเราก็จะได้รู้ว่าช่องทางในการขาย
ปัจจุบันปัจจุบันนี้พ่อค้ามารับตัดในสวนเลยเราไม่ต้องออกไป
ครับ อืม
ขายข้างนอกเลย
อืมสบายเลยเท่ากับว่าหน้าที่ของเราคือแค่
อืม อ่า อืมแค่ดูแลผลผลิตในไร่แค่นั้นเอง
ดูแล อ๋อรดน้ำใส่ปุ๋ยแล้วก็ทำความสะอาดสวนอะไรอย่างนี้อืม
อืม เออ อ่า
ก็เรื่องของราคาก็เป็นไปตามฤดูเนาะ
อ่า
ว้าวอันนี้ก็ถือว่า
เออมันก็มี
ครับ
ถูกมีแพง
ครับ
แต่ก็ไม่ได้ต่ำจนสุด
อืมเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะส้มโอเนี่ยเป็นหนึ่งในผลไม้ไทยที่ได้รับความนิยมด้วยเนาะประมาณนั้นก็มีคนแบบกินอยู่ตลอดเวลาแล้วสวนส้มโอพี่เนี่ยผมเดินมาอย่างเงี้ยสังเกตว่าตามตามทางเดินมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ส้มโออย่างเดียวอันนี้คืออะไรครับ
อืม อืม มันเกือบทุกอย่าง
เกือบทุกอย่างอันนี้คือต้นอะไรพี่กระถิน
<laughs> สโหน
สโหนอ๋อนี่คือสโหน
สโหนที่เขากินดอกเอาดอกไปทอดใส่ไข่อ่ะสโหน
อ่าแล้วอย่างซ้ายมืออันนี้คืออะไร
มีมะม่วง
มะม่วงอันนี้คืออะไรครับต้นนี้ มันเบอร์รี่ใช่ไหม
จ้า
อ๋อนี่คือมันเบอร์รี่ก็เท่ากับว่าในระหว่างที่เราปลูกส้มโอเนี่ยเราก็จะมีพื้นที่ที่สามารถจะปลูกอย่างอื่นแซมไปได้ด้วย
อืม จ้ะ
โหอันนี้ก็ถือว่าเหมือนกับว่าถ้าเกิดใครที่อยากทำแบบแนวเกษตรพอเพียงไม่ได้ทำส้มโอส่งออก
อืม อืม กุ้งกล้วยอะไรมีหมด
อืมอันนี้ก็จะเห็นว่ามีมะพร้าวกล้วยทางด้านนี้อยู่ครบเลยเนาะประมาณนี้
อืม อืม อืมกล้วยมะม่วง อืม อืมมะม่วงก็มี
นอกนอกจากจะเป็นชาวสวนแล้วเนี่ยเป็นชาวเกษตรเลี้ยงปลาด้วยใช่ไหมที่พี่บอกผม
<chuckles> จ้ะ
แล้วไหนพี่ไอปลาตัวใหญ่ๆที่พี่ว่าเนี่ย อ๋อมีวิธีการเรียกต้องเรียกแหม
อ่า <chuckles> เรียกเรียก
อ๋อนั่นผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วมันลอยหัวมารอเลยมันรู้เวลาเนาะ
รู้เวลาเนี้ยเวลาเนี้ยพี่เคยมาว่านให้มัน
อ่าฮะ ครับอันนี้มีอยู่ประมาณราวๆจำนวนเท่าไหร่ครับในบ่อนี้
อืม โหเยอะอยู่
เยอะอยู่เป็นปลาอะไรบ้างครับ
อืม หลายพันอยู่เนี้ย
มีหลายสายพันธุ์เลยปลานิล
มีนิลตะเพียน
ตะเพียน ปลาช่อนมีไหม
มีมี
โอ้มีด้วย
ยี่สกก็มี
ยี่สกก็มีหลากหลายสายพันธุ์เลยทีเดียว
อืม อืม
พี่ขุดบ่อเนี่ยลงไปลึกไหม
ก็ลึกอยู่นะ
ครับประมาณ
อืม โหไม่ส่องชั่วคนแล้วเหรอเนี่ย
อ๋อประมาณสองบูม
อืม อืม
ก็อยู่ราวประมาณสักหกเมตรถึงแปดเมตรโดยประมาณคือโชคดีมาขุดปุ๊บตรงนี้ก็เจอเลย
อืม อืม
อ่าแล้วตรงนี้ก็ใช้ดูแลบริหารจัดการแล้วอย่างเงี้ยพี่ถ้าเกิดว่าขายไปอย่างเงี้ยสมมุติว่า
อืม
เนี่ยของพี่เนื้อที่สิบสองไร่พี่แบ่งขายปันน้ำ
ก็สามารถใช้ร่วมกับเราได้เลย อืม
อืมคือเราอนุญาตให้เขาใช้ได้เลย
อ่า อ่า
ถามจริงอันนี้คือได้เลยแน่ๆ
อ่าได้แน่
แล้วแล้วณตอนเนี่ยนอกจากพี่ใช้บ่อเนี่ยมีใครใช้ไว้ไว้บ้าง
ๆไม่มีเพราะ
ไม่มีเลย ครับ
บ่อนี้เป็นส่วนบุคคลของเราอยู่แล้ว
อ
อืม
ื มแต่เราก็ยินดีอนุญาตที่จะให้คนที่จะมาเป็นเพื่อนบ้านร่วมกับเราเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
ได้ใช้ด้วยประมาณนั้นก็เหมือนกับว่าอย่างแบบถ้าเกิดว่าเขาไม่มีเวลาดูเขาจะจ้างพี่ให้พี่ช่วยดูแลต่อสวนส้มโออย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
อืม อ่า อ่าได้
อืมอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีเลยนะครับผมแล้วก็แถวเนี่ยพี่ที่ขับรถเข้ามาตลอดเส้นทางเนี่ยมันจะเป็นถนนลาดยางมาตลอดเลยเนาะ
อ่า อ่าลาดยางตลอด
อ่าแล้วก็เรื่องของไฟฟ้าก็หน้าแปลงที่ดินของเรา แล้วน้ำประปาแถวเนี้ยเขาใช้น้ำจากไหนครับพี่จากสระหรือว่าจากอะไรครับ
ประปาภูมิภาค
ประปาภูมิภาคด้วยว้าวถือว่าดีมากแต่
อ่า พูดถึงบอกไปขายแล้วมีแต่คนบอกเสียดายอย่างนั้นแหละเพราะผลผลิตมันเก็บได้แล้วไง
ครับ ใช่ อืมแต่เราจำใจจริงๆเนาะประมาณนั้น
อืม เออ เออ
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครที่มาซื้อนะเดี๋ยวพี่พี่ใหม่อยู่ที่สวนนี้ด้วยไหมครับอยู่ที่สวนอ่ะก็เดี๋ยวถ้าเกิดมาคุยแล้วก็ในเรื่องของการที่ว่าเอ่อจะให้ดูแลสวนต่อหรือว่าอะไรยังไงหรือว่าเป็นผลผลิตการทำอาชีพส้มโอเป็นยังไงอ่ะถามพี่ได้เลย
อ่า ก็อยู่อ่า อืม อ๋อ อย่างอย่างนี้ก็ยินดี
ครับ
อืมคิดว่าเรามาอยู่เป็นเพื่อนกัน
อืมครับผมแล้วก็ดูสิเนี่ยเดินมาร่มรื่นมากผ่านมาอันนี้มีดงดงข่าดงตะไคร้
อ่า <chuckles>
แล้วแล้วนี่ต้นอะไรอีกเนี่ยพี่
ฮะอันนี้มะยงชิด
ต้น มะยงชิดอ๋อก็ปลูกแซมแซมไปด้วยเนาะประมาณนี้โหนี่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแบบแนวเกษตรเนี่ยผมว่า
อืม อ่า
work เลย
อืม
แล้วก็เรื่องของระบบน้ำเนี่ยเวลาที่ใช้รถอะพี่เอาน้ำมาจากบ่ออย่างเงี้ยครับอันนี้คือเราต้องทำไงครับลากสายยางหรือว่าไงพี่
ไม่ติดไอ้ สายน้ำโยงใส่โคนต้นเลย
อ๋อก็คือว่าอ๋อนี่ไงผมเห็นแล้วอ่าพี่ก็มีมีสายท่อ
อืม เราแค่เปิดก๊อกเฉยๆอ่า
พี อีอย่างนี้ก็เดินล้อมรอบทั่วไร่นี้เลยพอถึงเวลาปุ๊บก็ไปเปิดอย่างเดียว
อ่า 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 อ่า
แล้วก็มาดูแลพวกปุ๋ยพวกถางยงถางหญ้าอย่างนี้บ้างอะไรบ้างเนาะ
อ่า เพราะตอนนี้ตอนนี้ดูรกหน่อยเพราะไอ้เพิ่งเก็บผลผลิตไป
อ๋อ
ยังไม่มีเวลาเข้ามาทำความสะอาดไง
อื
อืม
มครับผมอันนี้เป็น
นี่ก็จะเริ่มละ
ครับอันนี้
เพราะมันเริ่มติดลูกเล็กๆถ้าดูแลใส่ใจนะ
งั้นเดี๋ยว ครับ
เก็บได้ทั้งปีส้มอ่ะ
ส้มโอถ้าดูแลใส่ใจเก็บได้ทั้งปี
ส้มมันจะเป็นทั้งปีเออเออ
คือทั้งปีที่พี่ว่าเนี่ย
อืม
เราเขาเก็บยังไงพี่ในรอบแต่ละปีเวลาที่มาเก็บอย่างเงี้ยครับ
มันจะเป็นรอบ
ครับ
สาม น่าจะประมาณสามเดือนครั้งพอถ้าเริ่มเป็นลูกแล้วนะ
ครับผม
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
อย่างนี้อ่าอ่าเราเห็นลูกเล็กๆแบบอย่างนี้อ่า
อย่างเงี้ยก็เริ่มแล้วเนี่ย อ่าแล้วมันมีเล็กกันนั้นอีกเห็นไหม
ครับครับอ่าเห็นแล้วอืม
มันมีชุดเล็ก
อ่าเขาก็ทยอยทยอยออกกันไปเรื่อยๆอ่าแต่เอาง่ายๆว่าหลังจากที่เริ่มออกดอกมาแล้วก็มีผลเล็กๆขึ้นมาเนี่ยก็
ไอ้เพิ่มใหม่ๆเออมันจะออกทั้งปีเออมันจะออกทั้งปี อืม เออ
นับไปอีกประมาณราวๆสามเดือน
เออ
อ๋อโอเคถ้าเกิดว่า มาราวๆสักสามเดือนเนี่ยมันจะได้เก็บผลผลิตครั้งหนึ่งประมาณนี้
อืม อืม แต่ถ้า แต่ถ้ามันแก่นะ
ครับ
เดือนหนึ่งก็ แทบจะทุกอาทิตย์ก็ได้
อืม
เพราะทยอยเก็บเราไม่ได้เก็บทีเดียวหมด
ครับผม
เพราะมันมีเรื่อยๆ
เอาง่ายๆว่าตอนเนี้ยประมาณปีหนึ่งอ่ะ
อืม อืม อืม
สี่ครั้งเป็นอย่างน้อยแน่ๆได้แน่ๆเลยครับผมแต่ว่าที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใส่ปุ๋ยดูแลยังไงเพื่อเร่งผลผลิตเขาเนาะประมาณนี้
เออเออได้แน่ๆสี่ครั้งอ่ะ อืม เออ เออ อยู่ที่การดูแลของเราแหละ
ครับแล้วถามหน่อยว่าเกษตรกรเนี่ย เวลาที่หาของกินเข้าตัวเมืองในสวนผึ้งอย่างเงี้ยครับมันสะดวกสบายไหม
สะดวกอยู่ใกล้ตัวอำเภอ เนื้อที่ก็อยู่ในเขตเทศบาลเขตเมืองไกลจากตัวอำเภอแค่ประมาณ
อื มตลาด
น่าจะ สี่โลอะเต็มที่
ประมาณสี่โลใช่ไหมครับก็จะเป็นพวกตลาดสวนผึ้งมีที่ว่าการอำเภอ
เออเออ เออ เออ
อุ้ยก็ถือว่าสะดวกสบายนะสี่กิโล
เออก็เลยจากโรงเรียนมา
ครับ
จากโรงเรียนจากวัดมาประมาณสองกิโลที่เข้ามาเนื้อที่แปลงเนี้ย
อืม
อืม
เอาจริงๆแล้วผมว่าที่แปลงเนี่ยคือมันมันมันค่อนข้างที่จะโอเคตั้งแต่ตอนที่พี่บอกว่าเป็นน้ำประปาภูมิภาคแล้ว
อ่า
เพราะว่าน้ำประปาภูมิภาคเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะอยู่ไม่ไกลจากตลาดมากนักแล้วก็จะอยู่ในเขตของพวกเทศบาลด้วยอะไรด้วย
อ่า อ่าเออเพราะมันอยู่ในเขตเทศบาล
ครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับที่สำคัญนู่นเลยพี่ด้านหลังทางด้านนู้นผมเห็น
อืม อืม อืม
อันนั้นคือเป็นวิวเทือกเขาเลยอันนั้นคือเทือกเขาอะไรครับพี่
อืม อ่า
ใช่ตะนาวสีไหม
ตะนาวศรี
เทือกเขาตะนาวสีอ่าถ้าเกิดว่าใครนะครับที่อยากได้วิวเทือกเขาแล้วก็มีสวนเกษตรแบบเนี้ยครับมาอยู่เป็นเพื่อนบ้านพี่เขาทีนี้พี่มาถึงช่วงของสาระสำคัญและไฟฟ้าเราพูดกันไปแล้วน้ำประปาเราพูดไปแล้ว
อ่า อ่า
เนื้อที่ของพี่อ่ะสิบสองไร่พี่บอกว่าพี่จะแบ่งแต่ด้วยความที่ว่าทางของเราอ่ะที่ติดกับถนนลาดยางอ่ะมันจะอยู่ด้านหน้า แล้วตรงด้านเนี่ย มันก็คือส่วนที่เราจะแบ่งให้กับลูกค้าใช่ไหมครับ
อ่า
ทางที่เรากำลังเดินอยู่เนี่ยครับยาวตลอดทั้งเส้นเนี่ยพี่จะยกหักให้เป็นทางสาธารณะ
อืม
ก็โดยรวมแล้วก็น่าจะกว้างอยู่เราประมาณสักสี่เมตรได้เนาะที่เห็นอาตามแนวหลักเขตหลักบุตรตรงนี้
เนี่ยไง เห็นไหมเห็นไหมหลักนั่นกับหลักนั้น อ่า อ่า
ก็เอาง่ายๆว่าด้วยความที่ตรงด้านเนี่ยมันเป็นที่ของเราเองเราก็หักแบ่งประมาณราวๆสี่ สี่ถึงห้าเมตรอ่ะที่อยู่ประมาณราวๆเนี่ยรถสิบล้อเข้าออกได้เก็บผลผลิตได้อะไรได้
อืม
ก็ถือว่าโอเคเนาะเพียงแต่ว่าทางในที่ของเราเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของทางดิน
อืม
อ่าแต่ผมว่าอันเนี้ยรับได้นะเพราะว่าเป็นลักษณะของชาวบ้านขายเองด้วยไฟฟ้า น้ำประปาภูมิภาคอินเทอร์เน็ต
อืม อ่าเน็ตเข้าด้วย
การเดินทางตลอดเส้นทางมาเนี่ยเป็นถนนลาดยางยกเว้นแค่ในแปลงที่ดินของเราเท่านั้น
อ่า อ่า อ่า
ก็ยังถือว่าโอเคอยู่สะดวกสบายแล้วไป
อ่า แต่โอโอกาสข้างหน้าได้
ครับ
ได้ถนนลาดยาง
อ๋อโอกาสข้างหน้าใช่สิเพราะว่าข้างในมีเพื่อนบ้าน
อ่า นี่นี่เขาก็เอาหินคุกมาลงให้แล้ว
อ่าครับผม
นี่ของเทศบาลด้วย
พอเทศบาลเขามาดูแลแล้วอันนั้นก็ลองงบในในงบถัดไปเนาะ
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็ของเราเนี่ยที่พี่บอกว่าเข้าไปที่ตลาดไปอำเภอสถานีตำรวจ
อืม อ่า อ่า
อยู่ใกล้ๆเนี่ยก็ประมาณเพียงแค่สี่กิโลเมตรแต่
อยู่ใกล้เลย อ่ามีเซเว่นมีโลตัสมีอะไรเข้า
โอ้เดินทางไม่ถึงห้านาทีถือว่าสะดวกนะบ้านเราเพราะว่าบ้านเราขับรถนี่ไวมาก
อ่าอ่า อ่า
เรายิ่งถ้าเกิดว่าคนส่วนใหญ่ที่ซื้ออ่ะเขาจะเป็นคนกรุงเทพ
อืม
เนี่ยผมว่าจากที่ขนส่งสายใต้ใหม่มาจนถึงที่แปลงเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรแล้วก็ที่แปลงเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องของน้ำท่วมเลยเพราะว่าเราอยู่บนเนินเขาประมาณนี้
อืม อ่า อ่าอยู่บนเนินอ่า
แถมเรายังเป็นแปลงเดียวที่ในโซนเนี่ยที่ได้บ่อน้ำด้วยคือแปลงอื่นไม่มีน้ำนะโชคดีที่ว่าเรามาเจอน้ำซัดอยู่ตลอดเวลาเอาเป็นว่าวันนี้ผมขอบคุณพี่ใหม่มากใครที่สนใจเดี๋ยวติดต่อทีมงานทำเลดีนะครับเบอร์โทรรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวขึ้นอยู่ใต้ล่างวันนี้ขอบคุณพี่ใหม่มากครับพี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
อ่า อืม อืม อ่า อ่า